อุ้ยใจเอ้ยเอาเลยปะเอาเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวไหนโอ้โห3 2 1โอ้โห เฮ้ยยิงตาบอด100 คนว่ะลองเข้าไปดูดิมันมีอะไรบ้างอุ้ยน่าสนุกอ่ะเกมกำลังจะเริ่มภายใน30 วิผู้เล่นโปรดเตรียมตัวแล้วคนโคตรเยอะกูจะรอดไหมเนี่ยอ้าวแล้วมันหมอบได้ด้วยแหละทุกคนน่าสนุกแล้วทีเนี้ยเกมเริ่มแล้วอุ้ยมันพิมพ์เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ9 Robux เพื่อเปิดการมองเห็นใช่ปะเฮ้ยมันถูกกว่าไอ map นั้นอีกอ่ะไอนี่โดนแน่เนี่ยไอนี่ที่มันพิมพ์ข้อความเนี่ยเราจะเล็งมันนะครับทุกคนเราจะเล็งมัน เล็งตามมันเล็งตามข้อความที่มันลอยๆเล็งตาม โอ้โห มันกระจุกหาอะไรอยู่ตรงนี้วะโคตรเยอะแต่ผมว่าเราน่าจะรอดนะครับหรือเปล่านะรออุ้ยมันยิงแล้วอุ้ย อุ้ยว้าวเฉียดเฉียวเฉียวโอ้เฉียว อุ้ยแต่ว่าบางเลเซอร์มันก็ไม่เห็นนะเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อ๋อมันยิงไปแล้วมันเลยไม่เห็นโอเคอุ้ยเหมือนจะรอดครับมันยิงตามเบอร์เหมือนไอ map นั้นเลยอะทุกคนแต่ว่า map เนี้ยมันมีเป็น100 คนแต่ผมเห็นใน map เนี้ยมีแค่67 คนเองนะที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยแล้วผมได้ฆ่าใครล่ะเนี่ยแล้วผมรอดได้ไงประเด็นอยู่เป็นกระจุกเป็นคุกฝุ่นจัดอะไปแกแล้วตอนนี้เราจะลองเสีย9 Robux เพื่อเปิดการมองเห็นโอ้ เต็มไปหมดเลยอุ้ยโถ อุ้ยเอาใครดีนะเอาใครดีนะเอาใครดีนะ เออเอานี่ละกันไอ้นี่อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายปะเนี่ยโอ้โหเจาะอุ้ย โอ้ยรอดเปล่าอุ้ยไอ้นั่นมันเลงผมเห็นปะ ไอ้นั่นอะไอ้36อะโอ้จะรอดปะวะเอาผมฆ่า24ทุกคน <laughs> ผมยิง24ว่ะอุ้ย36มันจะยิงห่างผมโอ้เกือบไปแล้วโอ้ยลุ้นจัดเลยเกมอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ49 Robux เหรียญที่ดีอุ้ยไม่น่า work อันนี้แล้วเนี่ยนิวเคลียร์เหรอฮะ นิวเคลียร์อุ้ยอุ้ยใจเอ้ยเอาเลยปะเอาเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวเนี่ยโอ้โห3 2 1โอ้โห โคตรอลังการตายหมด map เลยทุกคนมันตายหมด map ผมชนะเลย โอ้ยพี่ชายจ่าย99 Robux เพื่อชนะโคตร pay to win เลย map เนี้ย pay to win กว่า map เมื่อกี้อีกนะ map เนี้ย oh my god ดูเหมือนเขาจะมี มือตบแปะให้ซื้อด้วยแหละโหราคาค่อนข้างแรงเลยนะถ้าใครอยากได้ skin มือนี้ฟรีนะครับเข้ากลุ่มเขาได้เลยแต่ผมไม่เข้านะแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยเอฟเฟกต์การฆ่าอูราคาก็อูค่อนข้างแรงอยู่ปะเกมเริ่มละอุ้ยอันนี้มันพิมพ์เห็นปะเห็นปะเล็งมันดีปะเล็งเลยไม่สนแล้วแต่ผมอยากซื้อนิวเคลียร์อีกรอบจังดูดิมันซื้อไม่ได้ครับเป็นไร cooldown เหรออุ้ยหาที่อยู่ก่อนอุ้ยแต่ซื้อนิวเคลียร์ไม่ได้นอนนอนนอนโอ้โห รอดบุดหวิดครับทุกคนแต่ก็ยังทำไมมันซื้อไม่ได้วะ cooldown อ่ะเสียดายจังแล้วตอนนี้มันยิงกันเสร็จแล้วผมรอดละทุกคน แล้วตานี้เราจะอยู่ตรงไหนดีล่ะเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่นมันพิมพ์อีกแล้วเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เล็งเลยแกไม่รอดแน่จะไปไหนเล็งตามเล็งตามเล็งตามเฮ้ยมัน hack ปะเนี่ยมันเหมือนรู้ว่าเราเล็งอ่ะเฮ้ยดูดิดูมันดิ พีสโนเนี่ยนะเหมือนมันรู้อ่ะเห็นปะมัน hack ปะเนี่ยโอ้รอดอ๋อ อ๋อผมรู้ว่ามันไม่ได้ hack หรอก มันพิมพ์ไงทุกคนเลยแบบชี้เป้าไว้ที่มันมันน่าจะรู้แหละเป็นผมผมก็แบบ no พิมพ์แบบ please no มันนั่นแหละ แล้วตอนนี้เรารอดอีกแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการข้ามคลิปไปตอนที่ผมใกล้จะชนะเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาหวังว่ามุมนี้จะรอดเฮ้ยไอ้นั่นมันโปรเห็นปะมันบินอะ เฮ้ยมันโปรจริงนะ เอ้าตายโดนใครยิงก็ไม่รู้ เอ้ากดเกิด14 Robux เอาแล้วหวานเจี๊ยบ ไปเลย ไหนดูสิฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากความตายอ่ะ แล้วตอนนี้เราได้มุมละเอามุมนี้เลย โอ้ยโดนชี้ เฮ้ยทุกคนไอ้นั่นมันชี้ผมเห็นปะอุ้ยผมฆ่าใครไปอุ้ยนับเลขลุ้นเลยลุ้นรอดอุ้ยอุ้ยมีคนฆ่าไอ้เบอร์9ผมรอดเว้ยอุ้ยลุ้นจัดมามามาตานะตาต่อไปไหนลองเปิดซิ9 Robux อ่ะอุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากโกงมันเดี๋ยวมันไม่ลุ้นนะครับมาผมจะ เอามุมนี้แล้วกันโอเค คิดอยู่เมื่อกี้คิดอยู่ไหนไหน รอดปะ เฮ้ยไอ้นี่มันจ่อแขนผมเว้ยเบอร์2อ่ะ เฮ้ยมีคนยิงมันก่อนทุกคนครับเมื่อกี้เหมือนเบอร์3ยิงก่อนปะรอดเข้าชิงแชมป์โลกเฉยเลยอะไรวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารอบนี้เอามุมนี้แล้วกันนี่มุมนี้เลยทุกคนครับโอ้ยเบอร์1มันชี้ผม ไม่นะไม่เป็นไรผมกดเกิดใหม่ กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งไหนดูซิใครทำอะไรเราไว้ เลือกมุมได้แล้วก็เตรียมตัวเลยนี่เอามุมนี้แล้วกันอุ้ยโดนไอ้ตูดเบอร์1ทุกคนอุ้ย ค่าผู้เล่น24 Robux เหรอไหนผมลองดิ24 Robux ค่าผู้เล่น เอ้า เฮ้ยได้เลยเหรอฮะ โอ้โหโคตรขี้โกงอะครับ ไม่ก็อาทิตย์นี้เหลือ1-1ละเอาเราเล็งหน่อยเล็งหน่อย ตรงนี้กันหุยโดนแขนโดนแขนเอานี่ไง เอ้ยชนะ โอ้ my god กะว่าจะไม่โกงแล้วมันอดใจไม่ไหวนะขอโทษนะพี่มัน pay to win อีกแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ Robux ผมก็เหลือ 90 จาก 250 อะ ไหนๆก็เล่น map นี้ละขออนุญาตพาทัวร์ map หน่อยนะตรงนี้จะมี shop นะครับทุกคนสามารถจ่าย Robux เพื่อซื้อเป็นเงินได้แล้วเงินเนี่ยเอาไว้ทำอะไรน่ะหรอนี่เลยครับซื้อเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นสายทุยแสงเลเซอร์สีฟ้าเห็นปะหรือจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้ม ชมพูสีดำสายรุ้งอะไรอย่างนี้มีเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จะมีฝั่งสายเปย์ด้วยครับจะเป็นแฮกเกอร์อะไรเนี่ยกาแตกาแล็กติกส์นาฬิกานะครับแล้วก็ร้อนแรงอันนี้คือสายแพงเลยมันแพงมากเก็บนานอะผมบอกเลยนะใครจะมีเลเซอร์พวกเนี้ยส่วนฝั่งนี้ครับจะเป็น skin ปืนนั่นเองนะครับมีหลายปืนมากอู้มีปืนสายฟ้าเลยว่ะเพียบไปหมดครับทุกคน สามารถมาเล่นซื้อได้นะครับมาก่อนจะจากลากันไป map นี้เนี่ยสามารถฆ่าคนได้ตั้งแต่หน้าล็อบบี้เลยนะเพียงแค่เราจ่ายแค่29 Robux นี่เอ้ามันแค่แข็งเหรอเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราลองจ่าย39 Robux เพื่อเผามันกัน นี่ โอ้ยไฟร้อนแรง มันตายเลยมันงงแล้วเฮ้ยใครทำกูใครทำกูโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ สบายจุ๊บๆ